วันนี้เป็นวันดีที่
ทำอะไร
topic ของเราเนี่ยเป็น topic พิเศษด้วย สงกรานต์นี้ไม่มีสาดน้ำยกทีมไปทำอะไรชิคๆกันดี
อืม
สนับสนุน topic โดย
KFCFRIENDCHICK กินเล่นได้ทั้งทีม ฉะนั้นเมื่อเรามีผู้สนับสนุนเข้ามาเนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่จะมีการแจกรางวัล
เฮ้ย อยากรู้ไหมจะแจกอะไร เทพี KFC เดินเข้ามาซิ วันนี้ทาง KFC ใจดีครับ แจกไก่ทั้ง 3 เซตให้กับ 10 รางวัล
โอ้
ดังนั้นวันนี้คนที่คอมเมนต์ถูกใจทีมงานมากที่สุด 10 คน จะได้รับชุดทีมแซบไหนชุดทีมแซบคือชุดไหน นี่ชุดนี้
อืม
ชุดทีมแซบชุดทีม meaty
อันนี้
แล้วก็ชุด tag team ไปกินกันยกทีมได้เลย
อุ๊ย
พิเศษกว่านั้นก็คือใครที่โทรมาในรายการวันนี้ทุกสาย KFC ใจดีอีก จะแจก 3 ชุดนี้ให้ทุกสายด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ย
แต่ตอนนี้แจกเราก่อนได้ปะ
ขอเอาไก่แซ่บ
เราต้องเอาเป็นถาดไปเลยอ่ะใช่ปะ
เออ
ต้องถาดใครถาดมันอ๋อติดกาวเหรอ
จ้ะ
ยังไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณเพราะว่าช่วงนี้วันหยุดไงคุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวกับ
อืม ใช่
ชุด KFC
ชอบมาก
เข้า topic คนแรกเลยละกัน
เอาสิ
มาค่ะ
สงกรานต์นี้ไม่มีสาดน้ำยกทีมไปทำอะไรชิคๆกันดีกว่า
อืม
ยกทีมดูซีรีส์กันยาวๆไปเลยจ้ะ
โอ้ดีงามจ้าคุณดูเรื่องอะไรอยู่ครับคุณ
ตอนนี้ดูเรื่อง The Penthouse
เออ
ดังเรื่องนี้
วิถีชีวิตคนรวยเหมาะกับดิฉัน
มีน่าจะดูรวยๆช่วงนี้นะครับมาตาฉันบ้าง topic ประจำวันนี้สงกรานต์นี้ไม่มีสาดน้ำยกทีมไปทำอะไรชิคๆกันดี
อะไรดีครับ
ก็ยกทีมกินไก่ทอดกัดที่กรอบกรุบๆเลย
โอ้ ยสงกรานต์นี้ไม่มีสาดน้ำยกทีมไปทำอะไรชิคๆกันดี
อืม
ยกทีมเล่นเกมตีป้อมมันๆยาวๆส่งกั้นมาเยอะ
โอ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันสงกรานต์ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคุณสงกรานต์แบบ
ๆทำไม
New Normal คืองดสาดน้ำกันไง
อืมอืมอืม
หลายๆครอบครัวเขาชวนแก๊งแบบไปวัดไปทำบุญกัน
อืม
แต่ว่าพอมันสถานการณ์นี้บางคนก็ไม่ไปไหนนะ ตอนนี้ก็คือจองคิวดูซีรีส์เล่นเกมปาร์ตี้ในบ้านยาวๆกันแล้วนะตอนเนี้ย
อืม จริงไม่ต้องออกไปเล่นน้ำก็สามารถสุขได้อยู่ในบ้านนะว่าไหม
ใช่ครับแล้วอีกอย่างนึงที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนชิคๆต้องนี่เลย
อืม อืม
ให้มาอีกรอบเหรอ
มาอีกแล้ว
KFCFRIENDCHICK มาอีกแล้ว นี่เอาไปสั่งแชร์กินกับเพื่อนๆได้เลยราคาเริ่มต้นแค่ 99 บาทเท่านั้นนะคุณ มีชุดทีมแซบอันนี้ชุดละ 99 บาท
อ่า
มีอะไรบ้าง
ในชุดเนี่ยจะมีสุดยอด item อย่างไก่วิงแซบ 5 ชิ้น
อืม
แล้วก็เฟรนช์ฟรายขนาดปกติ อันนี้คนที่ชอบไก่วิงแซบต้องอันนี้
อืม
ต่อไปชุดทีม meaty อันนี้ชุดละ
คือ
99 เหมือนกัน
ชุดนี้ 99บาท
เหรอมีอะไรบ้าง
ใช่ มีไก่ป๊อป 7 ไก่ไม่มีกระดูก 3 ชิ้นแล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย
อืม
อันนี้สำหรับแก๊งที่อยากกินแบบอะไรง่าย
ไม่ต้องแทะเออกินได้เลย
ไม่เผ็ด
ๆใช่ กินอะไรง่ายๆ ไม่ต้องแทะ
ถูก
กระดูกแล้วก็
นะฮะ
รสชาติกลางๆ ไม่ต้องเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแซ่บมากแล้วถ้าเลือกไม่ได้อันไหนเนี่ยอยากกินหมดเลยที่พูดมาทั้งหมด
อืม อืม
แนะนำชุด tag team
วู้
มันก็คือ meaty กับแซบเนี่ยมา tag กัน
เออ
ราคาชุดละ 149 บาท ในชุดมีไก่วิงแซบ 3 ชิ้น ไก่ป๊อป
ค่ะ
7 ชิ้น
อ
ไก่ไม่มีกระดูกอีก
ืม
4 ชิ้น แล้วก็เฟรนช์ฟรายขนาดปกติ
อืม ย้ำอีกทีหนึ่งวันนี้ถึง 28 เมษายนนี้เท่านั้นรีบๆเลยนะทั้ง3เซตนะฮะคุณ
สงกรานต์นี้ไม่มีสาดน้ำยกทีมไปทำอะไรชิคๆกันดีครับ
ก็ยังรักษาประเพณีเหมือนเดิมก็คือรดน้ำดำหัวครับแต่ ไม่ได้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะแต่รดน้ำดำหัวผู้ชาย
เกือบได้มรดกแล้วนะอีกนิด
ดำหัวไม่ขึ้นเลยนะเราเนี่ย
ทุกสายที่โทรเข้ามาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะติดต่อกลับไปเพื่อที่จะแจก KFC ให้นะครับทั้ง3เซต3ชุดเลย
ครับ
ส่วนผู้ที่ชนะ topic อีก 10 รางวัลที่จะได้ KFC ไปนะครับทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับขอบคุณ KFC ที่สนับสนุน topic ในวันนี้ครับ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ